ถามแทนใจใน 5 นาทีกับ SiPH Podcast ที่จะชวนคุณหมอมาพูดคุยถามตอบเรื่องโรคภัยภายในเวลา 5 นาทีพอดีคำ episode ที่ 7 โรคสมาธิสั้นในเด็กกับแพทย์หญิงณกุล วิจักขณา แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการและพฤติกรรมเด็ก ศูนย์เด็ก โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ คุณหมอครับ จะสังเกตอาการยังไงว่าลูกเป็นสมาธิสั้นเหรอครับ
จริงๆสมาธิสั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะที่มา present ได้หลายแบบเลยค่ะแล้วแต่ว่าอายุมากอายุน้อยด้วยถ้าจะเอาทั่วๆไปก็คือถ้าตามเกณฑ์วินิจฉัยอะค่ะมันก็เหมือนชื่อโรคค่ะซนสมาธิสั้นมันก็จะมีอยู่3ข้อก็คือข้อ1ซนถ้าจะลงรายละเอียดเนี่ยเพราะจริงๆเขาก็บอกว่าเด็กทั่วไปมันก็ซนอยู่แล้วใช่ไหมคะต้องซนระดับที่แบบสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองและคนรอบข้างเช่นหัวล้างข้างแตกเยอะกว่าเด็กข้างบ้านซนจนแบบคนดูแลแบบหัวฟูต้องคอยประกบตลอดเวลา ข้อ2สมาธิสั้นวอกแวกสมาธิสั้นเนี่ยก็จะออกแนวแบบเหม่อลอยฝันกลางวันวอกแวกง่ายค่ะหรือบางคนก็จะมาด้วยขี้ลืมขี้ลืมแบบแปลกๆเลยค่ะในกิจวัตรประจำวันเช่นเข้าห้องน้ำแล้วลืมล็อกประตูหรือเวลาที่นั่งเรียนก็จะลอยละล่องจนฟังครูไม่รู้เรื่องข้อ3ก็คือใจร้อนหุนหันนะคะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า impulsive นั่นคือหุนหันพลันแล่นจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโมโหหรือไม่โมโหค่ะหุนหันแปลว่าทำก่อนคิดนะคะอยากทำอะไรพี่ทำเลยอยากพูดอะไรในใจก็โพล่งเลย
สมาธิสั้นมันสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ด้วยเหรอครับ
จริงๆแล้วมันคือสาเหตุหลักเลยค่ะคือถ้าจะไปดูหลักฐานแบบการวิจัยจริงๆเนี่ยเขาก็เจอตัวที่เขาเรียกว่ายีนนะคะหลายตัวเหมือนกันที่มันทำให้เกิดโรคตัวนี้ขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดค่ะคือมันจะต้องเป็นลักษณะว่ามียีนผิดปกติหรือมีกรรมพันธุ์เล็กน้อยแล้วบวกกับสิ่งแวดล้อมที่มันกระตุ้นให้ยีนพวกนี้มันแสดงอาการออกมาอาจจะเป็นเด็กคลอดก่อนกำหนดเยอะๆน้ำหนักตัวน้อยค่ะหรือว่าคุณแม่ได้รับสารพิษบางอย่างเช่นพวกสารปรอทสารตะกั่วหรือว่าคุณแม่อาจจะแบบเผลอดื่มสุราสูบบุหรี่ค่ะพวกนี้ก็เพิ่มความเสี่ยงหลังคลอดมันก็จะมีตั้งแต่มีอุบัติเหตุอะไรกระทบกระเทือนสมองหรือเปล่าเด็กบางคนเป็นโรคลมชักถ้ามันแจ็คพอตไปตรงตำแหน่งที่มันอาจจะทำให้เกิดอาการสมาธิสั้นก็อาจจะมีขึ้นมาได้ทีหลังเช่นกันค่ะ
แล้วเราจะสามารถรักษาอาการสมาธิสั้นในเด็กได้ยังไงเหรอครับ
ถ้าเป็นเด็กเล็กอะค่ะแล้วมีอาการที่สงสัยว่าเข้าข่ายเช่นมาด้วยแบบโอ้โหซนระเบิดหรือมาด้วยเหม่อลอยจนเรียนไม่รู้เรื่องหรือมาด้วยใจร้อนหุนหันจนมีเรื่องกับเขาไปทั่ว ถ้าสมมติว่าเป็นเด็กเล็กค่ะเราจะใช้รักษาด้วยการปรับพฤติกรรมปรับสิ่งแวดล้อมหรือบางทีก็ส่งไปเจอครูฝึกผู้เชี่ยวชาญนะคะแต่ถ้าเป็นเด็กโตเนี่ยมันมีหลักฐานชัดเจนค่ะว่ามันมียาสมาธิที่ช่วยได้ค่อนข้างดี เอาจริงๆแล้วมันเป็นภาวะที่ยิ่งโตยิ่งอาการเบาลงค่ะ ข้อที่1ที่บอกว่าไฮเปอร์ที่ว่าซนๆเนี่ย อันนี้มักจะค่อยๆเบาลงเองตามธรรมชาติค่ะ อันที่มันอาจจะรบกวนชีวิตจริงๆจะเป็นเรื่องสมาธิที่ยังไม่ค่อยดี อาจจะยังโตแล้วแต่แบบเหม่อลอยลอยละล่อง หรือเรื่องใจร้อนหุนหันเนี่ยแหละค่ะ ที่อาจจะยังรบกวนได้ตอนที่เป็นวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่
ถ้าจะป้องกันไม่ให้ลูกเราเป็นสมาธิสั้น เราต้องทำยังไงเหรอครับ
ก็ดูแลตัวเองช่วงตั้งครรภ์ค่ะ อย่างที่บอกเรื่องสิ่งแวดล้อมเมื่อกี้คือสารพิษต่างๆ อีกอันนึงก็คือเรื่องความเครียด ทำยังไงก็ได้ให้คุณแม่ที่ตั้งครรภ์สบายใจ มีความสุขที่สุด ก็ลดความเสี่ยงค่ะ ส่วนเรื่องหลังจากนั้นเนี่ยก็แล้วแต่สิ่งแวดล้อมแล้วล่ะ แต่ข้อมูลณปัจจุบันหลายคนก็จะชอบถามค่ะ ตอนมาโรงพยาบาลว่า เอ้ย ดูจอเยอะๆ เล่นเกมเยอะๆ ใช่ไหมคะ คำถามฮิตมาก ข้อมูลปัจจุบันเนี่ย จากที่มีเรื่องการที่ดูจอเยอะ ติดเกมมากๆยังไม่พบหลักฐานว่าเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคสนสมาธิสั้นนะคะ แต่ว่ามันจะทำให้เด็กที่มีแนวโน้มจะเป็น มีโอกาสที่อาการมันจะเยอะขึ้นได้อะค่ะ หรือเรายังไม่มีข้อมูลนะปัจจุบันค่ะ มันอาจจะไปสับสวิตช์อะไรบางอย่างให้ยีนมันแบบแสดงผลทำให้เกิดโรคได้ง่ายขึ้นเหมือนกัน ก็ต้องตามดูผลวิจัยต่อไปนะคะ
และนี่คือทั้งหมดของโรคสมาธิสั้นในเด็ก ติดตามรายการถามแทนใจใน 5 นาทีได้ ในทุกช่องทางฟังพอดแคสต์ของศิริราชปิยมหาราชการุณ